มรสที่อยู่ในมือนี้จะเห็นได้ว่ามีความแปลกไม่เหมือนกับเส้นสมรสทั่วๆไปนะคะ ที่ทุกคนกำลังเห็นในรูปนี้คือเส้นสมรสที่เป็นเกาะ จะเป็นลักษณะเป็นวงรีนะคะ แล้วมีกลวงตรงกลาง เรียกว่าเส้นสมรสที่เป็นเกาะ ปกติแล้วเส้นสมรสนะคะ จะอยู่บริเวณสันมือใต้นิ้วก้อย ทั้งมือซ้ายและมือขวาค่ะ เวลาดูเส้นสมรสนะคะ จะดูทั้งสองมือค่ะ ถ้าในผู้หญิงมือซ้ายคือมือที่ชะตาชีวิตกำหนดมา มือขวาคือมือที่การกระทำของเจ้าของมือเป็นตัวกำหนด สำหรับผู้ชาย มือขวาคือสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนด มือซ้ายคือสิ่งที่การกระทำบุญกรรมที่เจ้าของมือเป็นตัวกำหนด ลายมือของคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆสามเดือนนะคะ อยู่ที่การกระทำบุญกรรมที่เจ้าของมือเป็นคนเป็นคนทำ ถ้าทำดีบ่อยๆ เส้นดีๆจะเกิด สัญลักษณ์ดีๆจะเกิด ถ้าทำอะไรที่ไม่ดี เป็นบาป เป็นกรรม ก็จะมีเส้นตัดเส้นขวาง เส้นแย่ๆ สัญลักษณ์แย่ๆ เกิดในลายมือ เส้นสมรสก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่บุญบารมีที่เจ้าของมือเป็นตัวกำหนดนะคะ และใครก็ตามที่มีเส้นสมรสที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเกาะแบบนี้ หรือปลายเส้นสมรสแยกออกมาเป็นซ่อม หรือเส้นสมรสที่ขาดกระท่อนกระแท่น นั่นหมายความว่าจะมีชะตาชีวิตในเรื่องของความรัก ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่ไม่ค่อยที่จะมีความราบรื่น มีโอกาสที่จะแยกทาง หย่าร้าง ไม่สมหวังในชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ แต่ถ้าใครก็ตามที่เส้นสมรสที่เป็นเกาะลักษณะแบบนี้ก่อนอื่นเลย นั่นคือต้องยอมรับว่า ชีวิตคู่ชีวิตรักไม่ราบรื่น อกหักผิดหวังเสียใจนะคะ มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเส้นสมรสไม่ใช่เส้นเดี่ยวเส้นเดียวและไม่ได้ราบรื่นนะคะ เส้นสมรสที่ดีควรที่จะมีเส้นเดียวและยาวราบรื่น แต่ถ้าใครก็ตามที่มีเส้นสมรสหลายเส้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ แต่มีเส้นสมรสเยอะก็ใช่ว่าจะดี คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็จริง แต่ก็มักจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะ มีคนเข้าคิวมารอที่จะอยู่ในความรักความสัมพันธ์เยอะ อาจจะทำให้วอกแวกนะคะ ทำให้เกิดการที่จะมีปัญหารักซ้อน รักสามเศร้า หรือการที่จะไม่มั่นใจเพราะมีตัวเลือก ทำให้เปลี่ยนคู่บ่อยนะคะ ดังนั้นใครที่เส้นสมรสไม่ค่อยดี เป็นอันรู้ชะตาชีวิตว่าเรามีเนื้อคู่หลายคน มีโอกาสที่จะแต่งงานเกินกว่าหนึ่งครั้ง มีโอกาสที่จะแยกทางกับคู่ครองคนรักหรือแฟนของเราในขณะนี้ได้ สิ่งที่ควรที่จะทำเพื่อให้ชีวิตคู่ชีวิตรักมันยืนยาวไปตลอดรอดฝั่งได้ก็คือ การที่ซื่อสัตย์ในคู่ชีวิตของตัวเอง คู่รักของตัวเอง แฟนของตัวเองนะคะ การปฏิบัติดี ซื่อสัตย์ และรับผิดชอบ ไม่วอกแวกนะคะ มีคุณธรรมในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรัก ก็สามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ มีความยืดหยุ่นการให้อภัยนะคะ ก็สามารถที่จะประคับประคองให้ชีวิตคู่ชีวิตรักมันยืนยาวตลอดรอดฝั่งได้ค่ะ